เอาจริงปะแกข้อสอบเรื่องเนี้ยออกทุกปีเปิดหาได้เลยเว้ย เดี๋ยวสอน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบกับพี่กัปตันนะครับซึ่งวันนี้ฉันก็จะเอาข้อสอบข้อหนึ่งที่มันออกทุกปีอยู่แล้วที่ประจักษ์อยู่แล้วว่ามันต้องออกแล้วออกอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของการหาค่า K จากเรื่องของค่าคงที่ของสมดุลเคมีแกเรื่องนี้เป็นสมดุลเคมีนะฮะอยู่ในเนื้อหาของม.5 เทอม1นะซึ่งวันนี้พี่กัปตันจะเอามาสอนให้แกเปิดหาเลยคือพูดง่ายๆนะคือแกเปิดเข้าไปในห้องสอบปุ๊บแกเปิดหาข้อนี้แล้วแกรีบทำข้อนี้ก่อนเลยเพราะข้อนี้ยังไงก็ได้คะแนนชัวร์ๆนะจ๊ะ ลักษณะของโจทย์นะอันนี้คือจะให้เธอเห็นตัวอย่างโจทย์ก่อนตัวอย่างโจทย์จะมีลักษณะเป็น feeling แบบมีสมการมาให้อย่างน้อยๆขั้นต่ำคือ2สมการบางปีก็3สมการ4สมการแล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนแต่นี้อย่างปีนี้ออก2สมการพอออก2สมการเสร็จปุ๊บเขาถามสมการสุดท้ายซึ่งสมการสุดท้ายเนี่ยเป็น K3 แล้วเขาถามว่า EK3 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ครับประเด็นคือเรื่องนี้ออกง่าย แล้วถามว่าเฮ้ยพี่กัปตันหลักการมันคืออะไรหลักการของมันคือ นี่เลยครับ1น้องต้องเข้าใจหลักการในการรวมของสมการถ้าสมมติว่าน้องอ่ะไม่เข้าใจหลักการในการของรวมสมการยังไงแกก็ทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้แต่เรื่องของหลักการจำไปเลยลูกแค่นี้เองมีแค่หน้าเดียวแล้วสามารถทำได้1ข้อ2คะแนนนะครับหลักการในการทำคือ1ถ้าสมมติเรานำสมการมาบวกกันค่า k จะเอามาคูณกันนี่คือ concept นะ ถ้าเราสมการมาลบกันค่า k จะเอามาหารกันและถ้าเรากลับสมการสมมติเราจากสมมติเป็นสารตั้งต้นเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์เป็นสารต้นเรากลับสมการค่า k ของเราจะกลับเศษไปส่วนทันทีนี่คือ concept ของการหาค่าคงที่จากสมการและสุดท้ายครับถ้าสมมติว่าเราต้องการแบบปรับสมการด้วยการเอาตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคูณเข้าไปตลอดทั้งสมการตัวเลขตัวนั้นจะยกกำลังค่า k แค่นั้นเองครับสมมติเราคูณ2เข้าไปทั้งสมการค่า k ก็จะยกด้วยกำลังของตัวเลขนั้นก็อย่างเช่นแบบเป็นค่า k กำลัง2อย่างเงี้ยครับมันจะเป็น concept อันนี้อันนี้คือหลักการการทำของการรวมสมการเป็น feel ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่ยากทีนี้มาถึงตัวอย่างโจทย์นะครับมาอย่างที่พี่กัปตันบอกนะว่าเขาเนี่ยกำลังถาม K3 ของแกถูกต้องมาว่าเฮ้ย K3 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสมการที่1กับสมการที่2รวมยังไงก็ได้แกให้ได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตามที่โจทย์ต้องการซึ่งวิธีการที่จะทำให้ง่ายที่สุดคือแกต้องไฮไลท์เว้ยว่าโจทย์ต้องการตัวไหนหรือมีตัวไหนไว้ในสมการซึ่งจากที่แกไฮไลท์แกเห็นปะแกต้องการ H32 ลบอยู่ทางด้านขวามือ และสิ่งที่สำคัญกว่าคือมีเลข 2 มาด้วย เฮ้ย แสดงว่าสมการนี้น่าจะเป็น concept คือคูณ 2 ตลอดทั้งสมการปะเพื่อที่จะได้ s 3 2ลบเพราะนั้นเราคูณ 2 ตลอดทั้งสมการตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลข 4 ตัวนี้เป็นเลข 2 และตัวนี้เป็นเลข 2 พอคูณ 2 ทั้งสมการอย่าลืมค่า k ของหนูต้องยกกำลัง 2 ด้วยพอคูณ 2 ทั้งสมการเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บต่อมา สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการ s ที่มันเป็น 2 แบบนี้ เห็นปะ s ที่มันเป็น 2 แบบนี้ ซึ่ง s ที่มันเป็น 2 นะครับ แต่ s เราเนี่ยมันดันมีอยู่ตรงเนี้ย2ที่แกเห็น feeling ไหมคือ s มันมีอยู่ตรงนี้ 2 ที่ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหักล้างอะให้นางเหลือ 2 เราก็ต้องทำไมฮะ คูณ 2 เข้าไปตลอดทั้งสมการ เพื่ออะไร เพื่อให้นางตัวนี้เป็น 2 แล้วลบกับนางตัวนี้จะเป็น2เห็นไหมเนี่ยลองดูนะ พอคูณ 2 ไปตลอดทั้งสมการเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสามารถนำสมการของเราเนี่ยมาทำการหักล้างกับนางได้ นี่เห็นปะเราจะสามารถนำสมการ2สมการเนี้ยมาหักล้างกับนางได้ โดยตัวแปรที่เท่ากันของเราก็คือเป็นตัวแปรนี้ครับที่จะหายไปก็คือตัวแปร s 2ลบ ตัวแปร x 2ลบของเราเนี่ยจะหายไป อันนี้คือสมการที่ 1 และอันนี้คือสมการที่ 2 หลังจากที่เราคูณไปปุ๊บอันนี้ก็คือต้องยกกำลัง2ด้วยถูกต้องปะ ทีนี้เราต้องเอา2สมการเนี้ยมาหักล้างตัวสีเหลืองออก เพราะเราไม่ได้ต้องการตัวสีเหลือง เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น concept ของเราก็คือเราต้องเอาสมการนี้ครับสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 มันเหมือน feeling เหมือนแกคิดเลขเหมือนคิดเลขประถมคือมองเครื่องหมายสมดุลเป็นเครื่องหมายเท่ากับคล้ายๆกันเลยเว้ยเพราะฉะนั้นแกต้องเอาสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแกเอา 2 ลบด้วยสมการที่ 1 ซึ่งการที่เอา 2 ลบสมการที่ 1 ก็คือตั้ง 4s ใช่ปะเห็นปะ 4s แล้วลบด้วย 2s ก็จะเหลืออะไรลูกเหลือ 2s ที่เป็นสถานะ solid แล้วอันนี้ลบกับอันนี้เหลืออะไรกันอยู่แล้ว เหลือ0กันอยู่แล้ว ต่อไปเอาอันนี้ลบด้วยอันนี้ถูกต้องไหมดังนั้นอันเนี้ยจะมีเครื่องหมายติดลบ ก็เลยต้องย้ายข้างมาฝั่งขวา ก็กลายเป็น 2s 2ลบ เห็นปะที่มีสถานะ aqueous แล้วก็ไปกลับ แล้วสุดท้ายท้ายสุดก็จะเหลือเป็นละ 2s 2ลบ ห้อยสามแบบนี้ เห็นไหมสุดท้ายก็จะได้ผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นไงครับ เหมือนกันปะ is the same ปะเหมือนกัน same เหมือนกัน เพราะฉะนั้น concept ของเราเพียงแค่นี้เองหนูก็จะได้คำตอบแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึง concept จริงๆของค่า k คือเรายกกำลังสองนางเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ประเด็นเราคือเราเอาสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 สมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 คืออะไรลูก คือ k 2หารด้วย k 1แต่ต้องเป็น k 2กำลัง2และ k 1กำลัง2อย่าลืมนะครับ เพราะฉะนั้น k 2กำลัง2ของหนูก็คือเป็นอะไรครับ 132 ทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย k 1ทั้งหมดกำลัง2เหมือนกัน เห็นปะ ซึ่งเราสามารถแปลงไปเป็นทั้งหมดยกกำลัง2ได้แบบนี้ 12 11 เท่าไหร่ลูก 12 11 132 และ 11กำลัง2คือ 121 แสดงว่าข้อนี้ตอบค่า k 3เป็น 121 แค่นั้นเอง จบ นี่คือหลักการในการทำเข้าใจปะเนี่ยเอาจริงแล้วอะถ้าทำจริงๆนะ มันไวมาก นะอันนี้คือพี่กัปตันอธิบายมันเลยอาจจะดูช้าแต่จริงๆแล้วเวลาหนูไปทำอยู่ในห้องสอบจริงหนูจะมองปั๊บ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 ไวมากซึ่งเป็นข้อที่พี่แนะนำเลยว่าควรเก็บคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปเก็บข้อง่ายๆแบบนี้นะพี่เชื่อว่าน้องจะสามารถลุยและทำกับมันได้นะครับยิ่งช่วงนี้ใกล้สอบแล้วอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหมดแรงอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเธอต้องลุยแล้วเธอต้องสู้กับมันแล้วก็ไฟกับมันให้ได้นะครับฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะเราไว้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจบด้วยคำสวยๆลืมเช็คเช่นเดิมด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆ เปิดใจ เราไว้พบกัน Love you ครับสวัสดีครับ